สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เย้ ว้าว เราก็จะเปิดจักรวาลโลกของการดูดวงว่าเดือนสิงหาดวงใครจะเฮงดังปังรวยหรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะคะ การดูคลิปหรือการเจอกันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ จักรวาลจะดึงนำพาท่านมาสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่นี่ไม่มีการรับขันไม่มีการสะเดาะเคราะห์ให้ มีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ วับและไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ เดือนสิงหาดวงท่านจะเป็นเยี่ยงไรเปาะโอ้ คิงถือดาบวันศุกร์จ้า โอ้ เดอะซัน หก ถ้วย จักรพรรดิถือตาช่างสุดท้ายท้ายสุดเปาะโอ้ คิงครับ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าใครที่เกิดวันศุกร์ ที่ผ่านมา ความรักตั้งแต่ต้นต้นปีฟังดีๆนะจ๊ะ ความรักตั้งแต่ต้นต้นปี มันเป็นความรักแบบฉาบฉาบฉวยฉวย และที่สำคัญท่านไม่ใช่เป็นที่หนึ่ง เขาอาจจะคุยกับหนึ่งสายสองสายสามสาย แต่พอเข้าเดือนสิงหาปุ๊บ คนที่มองท่านเป็นตัวเลือก หรือท่านมองใครเป็นตัวเลือก มันจะตัดทุกทุกอย่าง และเหลือ number one คนเดียวเท่านั้น รวมถึงถ้าใครรู้สึกว่าอยู่ๆก็มีคนแซงหน้า แซงทางโค้งมาจีบและได้ รักกันจับมือกันคนนั้นมองว่าเป็นคู่แท้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กดไลค์กดแชร์ค่ะ รวมถึงนะคะ ใครเกิดวันศุกร์พิมพ์เลยว่าความรักเด่นมาก ความรักเด่นมาก เปลี่ยน part มาเรื่องการงาน ที่ผ่านมาการงานของคนเกิดวันศุกร์เป็นลูกรักนายนายเป็นลูกรักบอสรักรักรักจริงๆ รักมากใช้งานปะฉะดะ งานไม่ใช่ของท่าน เขาก็ใช้งานท่านแบบปะฉะดะแบบสุดๆ แต่พอเข้าเดือนสิงหาผลงานมันประจักษ์ พอเข้าเดือนสิงหาผลงานมันประจักษ์ทุกๆอย่าง มันเลยทำให้ท่านบอกได้เลยว่าชูหน้าชูตาและภูมิใจและท่านมีเกณฑ์ ได้เลื่อนตำแหน่ง very good แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตนิดนึงค่ะ ใครที่อยู่ใครเกิดวันศุกร์แล้วอยู่ต่างประเทศระวังนิดนึงค่ะ ถ้าไปแบบถูกกฎหมายไม่ติด แต่ถ้าผิดกฎหมายนิดนึงต้องระวัง เพราะว่าท่านติดไพ่จะตัดคือไพ่ของการเรียกร้องความยุติธรรม หรือไปเกี่ยวข้องกับคดีความขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงพัก ส่วนครอบครัวแฮปปี้มีความสุขวันนี้ท่านได้ไพ่ดีนะ คะแนนเต็มสิบไพ่ชุดนี้อาจารย์ให้เจ็ดคะแนนเต็ม Signature ในการทำบุญทำบุญอะไรก็ได้ เพราะว่าความรักมันดีครอบครัวมันเด่นการเงินก็ดีและที่สำคัญมันได้ประจักษ์ฝีมือแล้ว วันนี้นะคะบอกได้เลยว่ายิ้มได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ พี่หมอไปกันก่อนนะ วันนี้คุณเลิศ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย